กียมรรคนี้คืออะไร ก็คือทานศีล แล้วก็สมถภาวนาหรือสมาธิ นี่เป็นโลกียมรรค เป็นมรรคที่เราต้องเจริญก่อน ก่อนที่เราจะเข้าสู่โลกุตตรมรรคได้ ก็คือปัญญา มรรคที่พระเจ้านำมาสั่งสอนพุทธศาสนิกชนศรัทธาญาติโยมนี้ เริ่มต้นที่การปฏิบัติทาน ทำทาน แล้วก็รักษาศีล แล้วก็ภาวนา ขั้นต้นคือสมถภาวนา ก่อนที่จะไปสู่วิปัสสนาภาวนา สมถภาวนานี้ก็คือสมาธิ วิปัสสนาภาวนาก็คือปัญญา ทานศีลกับสมาธินี้เป็นโลกิยมรรค มรรคที่ยังไม่ได้พาให้จิตออกจากสังสารวัฏได้ แต่จะพาให้จิตนั้นเวียนว่ายตายเกิดในทุกขในสุคติ คือภพของมนุษย์ ภพของเทวดา ภพของอินทร์ของพรหมทั้งหลาย อยู่ที่โลกียมรรคนี้ คือการทำทาน การรักษาศีล แล้วก็การเจริญสมถภาวนา ทำจิตใจให้สงบให้เป็นฌานขั้นต่างๆ นี่คือโลกียมรรค ถ้าปฏิบัติเพียงขั้นนี้จะไม่สามารถนำพาจิตใจให้ออกจากไตรภพได้ ออกจากสังสารวัฏได้ ต้องมีพระพุทธศาสนา ถึงจะสามารถเข้าถึงโลกุตตรมรรคได้ แต่ก็ต้องผ่านโลกียมรรคก่อน ถ้าไม่มีโลกียมรรค ถ้าไม่ทำทานเลย ไม่รักษาศีลเลย ไม่เจริญสมถภาวนาเลยนี่ อยู่ๆจะมาใช้ปัญญาเพื่อให้เข้าสู่โลกุตตรมรรคได้นั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่มีกำลังที่จะสามารถปฏิบัติทำระดับสูงได้